สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha fiore นะครับผม เป็นรถที่ไม่มีคันสตาร์ทนะครับ ถ้าขี่ไปแล้วแบตหมดก็เข็นอย่างเดียวนะครับผม ทำอะไรไม่ได้ รถคันนี้ก็มีอาการ ขี่ไปแล้วดับไฟไม่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม พอขี่ไปสักพักหนึ่งก็เกิดอาการไฟอ่อนนะครับผม ไฟไม่ชาร์จเข้าแบต เราจะมาดูวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแผ่นชาร์จนะครับ อยู่ด้านใต้ ตัวนี้เป็นท่อไอเสียแล้วก็อยู่ด้านบนท่อไอเสียครับ มันจะมีแผงฟิวส์เล็กๆนะครับผม เราดึงออกมานะครับ แผงฟิวส์ตัวนี้จะควบคุมการชาร์จแบตรถนะครับ ถ้าไฟ ออกมาจากแผ่นชาร์จก็ต้องมาเข้านี้ก่อนครับ ค่อยไปสู่แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้มันน่าจะมีรอยไหม้นิดหน่อยนะครับผม ให้เราถอดมาขัดนะครับ เป็นฟิวส์แบบนี้นะครับ กระแสไฟผ่านไม่ได้เพราะจะเป็นขึ้นเกลือนะครับแถวนี้ ให้เราใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดให้เงานะครับผม ก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ บางคันก็ไหม้จนละลายต้อง รีบตัด ขั้วนี้ต่อใส่กันทั้ง4สายเลยนะครับ บางคัน เพราะว่าปลั๊กพวกนี้จะไม่มีขาย แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมอยู่ตรงหน้าเครื่อง ตัวนี้จะฟิวเป็น6สายนะครับผม ก็ใช้กระดาษทรายขัดเหมือนเดิมครับ ขัดจนให้เขา ขึ้นเงาขาวๆเลยนะครับ กระแสไฟจะได้ไหลสะดวกนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ก็มาใส่ตัวนี้ก็ แบตเตอรี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ลองสตาร์ทดูครับ ครับ ถ้าอยากรู้ว่าไฟเราชาร์จ เราก็ต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ดูนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์กำลังทำงาน ถ้าไฟไม่ชาร์จ ถอดขั้วลบออก รถมันจะดับนะครับ ครับผม ก็รถไม่ดับนะครับ ก็ระบบชาร์จก็ปกติครับ 13.35 โวลต์ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ